สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการธรรมะบริหารชีวิตและบริหารจิตให้ใจเป็นสุขค่ะ ในตอนที่แล้วนะคะ เราพูดในเรื่องของทรัพย์ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ภายนอก หรืออริยทรัพย์ภายในฆราวาสอย่างเราจำเป็นที่ต้องมีทั้งสองอย่างค่ะ แต่วันนี้นะคะ มีคำถามที่ว่าสิ่งใดที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ ปัญญาวะทเนนะเสยโย เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามพุทธศาสนสุภาษิตข้อนี้กับพระอาจารย์กันเลยค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ วันนี้ฟ้ามีคำถามธรรมะเรื่องสิ่งใดที่ประเสริฐกว่าทรัพย์เจ้าค่ะ
สิ่งที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ก็คงมีแต่ปัญญา เพราะมีพระบาลีอยู่ว่าปัญญาวะทเนนะเสยโย ปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์
เจ้าค่ะ
มาฟังการขยายความของคำว่าปัญญา ปัญญานี่ทำไมจึงประเสริฐกว่าทรัพย์ ปัญญาแปลว่าความรู้ รู้เหตุรู้ผล รู้ตามความเป็นจริง รู้ในเนื้อหา รู้ในวิชาการ รู้ในสิ่งที่ควรรู้ เมื่อมีความรู้ ความรู้นั้นมีอยู่หลายแขนง แขนงใดก็ตามที่ตนรู้ รู้จริง รู้เชี่ยวชาญ ย่อมจะทำกิจการงานนั้นได้ สมกับความรู้ แต่ความรู้มีหลายระดับ ความรู้ตั้งแต่เบื้องต้นขึ้นไปจนถึงความรู้ที่สูงสุด คือความรู้ที่เป็นเรื่องโลกโลก และความรู้ที่ทำให้บรรลุธรรม จนถึงโลกุตตรธรรม ดังนั้นปัญญาซึ่งแปลว่าความรู้นั้น ก็สรุปได้ว่ารู้ตามความเป็นจริง รู้เหตุรู้ผล และรู้แต่ว่ารู้แบบที่รู้แล้วชำนาญด้วยบางทีเนี่ยรู้แต่ไม่ชำนาญ คือเมื่อไปประกอบกิจการเนี่ยมันไม่คล่องแคล่ว แต่รู้ก็รู้แต่ไม่คล่องไม่ชำนาญ ดังนั้นความรู้ที่ว่าประเสริฐกว่าทรัพย์เนี่ยต้องเป็นความรู้ที่ได้ผ่านการฝึกฝน ให้ชำนาญในเรื่องที่ตนจะทำ และประกอบด้วยความรู้ความเข้าใจ มันถึงจะขับเคลื่อนไปถึงความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็นในคดีโลกก็ตามหรือว่าในคดีธรรมก็ตาม ก็ต้องอาศัยความรู้ทั้งนั้น ปัญญาแห่งโลกก็สร้างโลก ปัญญาในธรรมก็ทำให้บรรลุโลกุตตรธรรม ดังนั้นแล้วปัญญาที่บอกว่าประเสริฐกว่าทรัพย์เนี่ย ทรัพย์เป็นของภายนอก ส่วนปัญญาเป็นภายใน
เจ้าค่ะ
บางทีท่านก็บอกว่าเป็นทรัพย์ภายใน ปัญญาเป็นทรัพย์ภายใน หมายความว่าตนเองเนี่ยมีความรู้เป็นทรัพย์ แต่ที่บอกว่าประเสริฐกว่าทรัพย์ที่ว่านี้ก็คือทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกเนี่ยมันเป็นผลพวงของการที่เราทำมันขึ้น ดังนั้นถ้าคนไม่มี ปัญญาความรู้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ ส่วนคนที่ได้ทรัพย์โดยไม่ได้ทำเอง มีคนมอบให้ด้วยความเสน่หาก็ตาม หรือด้วยบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำของตน อันนั้นเขาไม่ได้นับ ที่ว่าไม่ได้นับเพราะว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากความรู้ มันไม่เป็นเหตุเป็นผล มันต้องเป็นทรัพย์ที่เกิดขึ้นได้เพราะมีปัญญาเป็นเหตุ เมื่อมีปัญญาเป็นเหตุ ปัญญาย่อมจะหาทรัพย์ ซึ่งธรรมดาแล้วนี่ที่เราไปเรียนหนังสือ ไปประกอบกิจกรรมการงานอะไร ไปฝึกฝนอะไร ก็เพื่อให้เกิดทรัพย์ ส่วนที่ได้มรดก อันนั้นเขาไม่นับ เพราะมันไม่ใช่เป็นผลของปัญญา ดังนั้นที่บอกว่าปัญญาประเสริฐกว่าเนี่ย ปัญญาเป็นเหตุให้ได้ทรัพย์ทางโลกและทรัพย์ที่เป็นอริยทรัพย์ อริยทรัพย์เนี่ยเมื่อผู้ใดมีปัญญาขึ้นมาเนี่ยซึ่งเป็นปัญญาของตนเอง ไม่ใช่ปัญญาที่ไปลอกเลียน ปัญญาลอกเลียนเนี่ยก็คือไปฟังแล้วก็จำเข้ามาจำมาว่าปัญญานั้นมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งเป็นปัญญาของผู้อื่นนึกว่าไปจำมาปัญญาของผู้อื่นมาเนี่ยก็ต้องนำมาพิจารณาให้เป็นปัญญาของตน เมื่อปัญญาเป็นของตนแล้ว ตอนนั้นแหละเขาเรียกว่ามีทรัพย์คือปัญญา นั้นปัญญาจึงเป็นอริยทรัพย์ ซึ่งมันต่างกับทรัพย์ที่ได้ยกเป็นหัวข้อขึ้นมา อันนั้นเป็นทรัพย์ภายนอก เป็นทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองทั่วไป แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อมีปัญญาประเสริฐกว่าเหนือกว่าทรัพย์ แล้วทรัพย์มันไม่มีประโยชน์ก็ไม่ใช่ ทรัพย์ก็มีประโยชน์ของทรัพย์ โดยเฉพาะคนที่มีปัญญาก็สามารถที่จะใช้ทรัพย์ที่มีนั้นทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้ คนมีทรัพย์มากย่อมทำประโยชน์ได้มาก เพราะเขามีปัญญา
เจ้าค่ะ
คนมีทรัพย์น้อยมีปัญญาก็ว่ากันไปตามสภาพ ที่นี้เมื่อเราจะใช้ทรัพย์ คนไม่มีปัญญาเนี่ยก็จะใช้ทรัพย์ที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์ คนมีทรัพย์เนี่ยถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่สามารถจะรักษาทรัพย์เอาไว้ได้ ก็หมดไป ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่างไรก็ตามต้องอาศัยปัญญาอยู่นั่นแหละ ในการหาทรัพย์ ในการที่จะอนุรักษ์คือรักษาทรัพย์
เจ้าค่ะ
ในการที่จะต่อทรัพย์ นั่นหมายความอาศัยปัญญาทำให้ทรัพย์ไม่หมดไป และสามารถที่จะมีทรัพย์ได้จับจ่ายใช้สอยให้เกิดประโยชน์แก่ตนและบุคคลอื่นหรือสังคมได้
เจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีปัญญาทั้งทางธรรมและทางโลกทั้งสองอย่างประกอบกันใช่ไหมเจ้าคะ
แน่นอนว่าปัญญาเนี้ยต้องมีทั้งในทางโลกและในทางธรรม เอาเข้าจริงๆเนี่ยเราแยกโลกแยกธรรมเนี่ยมันก็แยกลำบาก ทีนี้เราก็เรียนมาศึกษามาว่าถ้าเป็นพระอริยบุคคลเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องที่เป็นธรรมไปแล้ว เรื่องพ้นโลกไปแล้ว ถ้ายังไม่ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นเนี่ยก็ยังเป็นโลกโลกอยู่เราก็ว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่บุคคลที่ยังไม่ได้บรรลุอริยธรรมเนี่ยเขาเป็นผู้ปฏิบัติเพื่ออริยธรรม ก็คือเพื่อที่จะบรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยถึงเขาไม่ได้เป็น พระโสดาบันยังไม่ได้บรรลุโลกุตตรธรรม
เจ้าค่ะ
เขาก็ทำความพร้อมเพื่อจะบรรลุโลกุตตรธรรมคือความเป็นพระโสดาบันเขาก็ประพฤติปฏิบัติเพื่อให้บรรลุก็ต้องปฏิบัติในอริยมรรคซึ่งมีองค์แปดในอันดับแรกเพื่อให้ได้ดวงตาเห็นธรรม
เจ้าค่ะ
คือบรรลุเป็นพระโสดาบันเขาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อความเป็นพระโสดาบันแล้วธรรมที่เขาปฏิบัตินั้นน่ะคือเขากำลังปฏิบัติในโสดาปัตติมรรคแต่มันยังไม่สมบูรณ์ถ้าเขาทำสมบูรณ์เมื่อไหร่นั่นหมายความว่าบรรลุเป็นพระโสดาบัน
เจ้าค่ะ
ผู้ที่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ยโดยปฏิบัติข้อปฏิบัติอันได้แก่อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ยเป็นองค์ปัญญาปัญญานี้นั่นเองซึ่งเป็นตัวหลักเพราะตัวปัญญาเนี่ยจะไปทำลายความยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่มีปัญญาแล้วไม่สามารถทำลายความยึดมั่นถือมั่นได้เห็นอำนาจของปัญญาไหมล่ะที่บอกว่าปัญญานี่เหนือกว่าทรัพย์เนี่ยเพราะปัญญาเนี่ยมันจะทำลายความยึดมั่นถือมั่นถ้าทำลายความยึดมั่นถือมั่นได้เสร็จแล้วนะผู้นั้นก็ไม่มีทุกข์แต่การทำลายความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ทำลายทีเดียวจบเริ่มต้นที่ต้องได้สัมมาทิฏฐิเปลี่ยนทิฏฐิผิดให้เป็นทิฏฐิที่ถูกต้อง
เจ้าค่ะ
นี่ถ้าขาดปัญญาแล้วไม่สามารถที่จะมีทิฏฐิที่ถูกต้องได้ไม่มีความดำริที่ถูกต้องได้
เจ้าค่ะ
ก็ไม่มีทางที่จะบรรลุธรรมได้เรื่องทรัพย์เหรอทรัพย์ภายนอกถ้ามีปัญญาในระดับนี้แล้วก็เขาหาทรัพย์มาได้ก่อนหน้านี้แล้วเขามีทรัพย์จนถึงขนาดว่ามันง่ายจนเขาจะวางเมื่อไหร่ก็ได้
เจ้าค่ะ
แต่วางยังไม่ได้เพราะยังยึดมั่นอยู่
อ๋อเจ้าค่ะ
ต้องอาศัยปัญญานี่แหละทำลายความยึดมั่นดังนั้นเขาเรียกว่ามีทรัพย์ให้วางคือเขาประสบความสำเร็จทางโลกมาแล้วมีทรัพย์ให้วางไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยคือเรื่องโลกเนี่ยเขาประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จจากการมีปัญญาทางโลกและมีความพยายามประพฤติปฏิบัติจนได้ปัญญาที่จะไปทำลายความยึดมั่นถือมั่น
เจ้าค่ะ
ในอันดับแรกก็คือต้องสร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดให้ได้แล้วต่อไปปัญญานั้นจะมีอำนาจในการทำลายความยึดมั่นถือมั่นเรื่องทรัพย์วางได้แล้วตอนนั้นเพราะหมดความยึดมั่นถือมั่นเพราะปัญญาหาทรัพย์ก็ได้วางทรัพย์ก็ได้นี่แหละจึงว่าเหนือกว่าทรัพย์นะ
เจ้าค่ะ
จะหาก็ได้จะวางก็ได้เพราะตัวปัญญานี่แหละเพราะปัญญาทำลายความยึดมั่นถือมั่นไง
เจ้าค่ะ
เนี่ยดังที่ว่า
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
ปัญญาวะทเนนะเสยโยปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์